สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ มาพบกับครูดาวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูดาวจะพาเด็กๆมาทำกล่องวิเศษ สงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมสัปดาห์นี้ครูดาวถึงพาเด็กๆมาทำกล่องวิเศษ อันดับแรกเลยนะคะครูดาวอยากให้เด็กๆนะคะ ฝึกจินตนาการของเด็กๆในการสร้างสรรค์กล่องที่เด็กๆได้รับมอบหมายว่าเด็กๆจะตกแต่งกล่องวิเศษของเด็กๆไปในทางไหน อันดับ2นะคะก็คือครูดาวอยากให้เด็กๆนะคะได้มี กล่องวิเศษเอาไว้ใส่ผลงานของเด็กๆเพื่อที่ว่าจะได้ เปิดเทอมนะคะจะได้นำมาส่งครูประจำชั้นได้ อันดับ3อันนี้นะคะพิเศษมากเลยค่ะ ครูดาวนะคะ จะขอดู เด็กที่ผลิตกล่องวิเศษได้สวยงามและประทับใจครูดาวนะคะครูดาวมีรางวัลให้แน่นอนค่ะ อยากรู้ใช่ไหมคะว่ารางวัลของครูดาวจะเป็นอะไร เอาไว้เปิดเทอมนะคะและครูดาวจะไปดู เรามาถึงขั้นตอนการทำแล้วนะคะเด็กๆอันดับแรกนะคะเด็กๆเห็นไหมคะว่าครูดาวมีกล่อง หลายไซส์หลายขนาดให้เด็กๆนะคะ เด็กๆเลือกได้ตามที่เด็กๆต้องการนะคะไม่จำเป็นต้องเลือกเหมือนครูดาวนะคะเอาที่เด็กๆคิดว่าสามารถใส่กระดาษ A4 ได้นะคะเห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นกล่อง ใหญ่เหมือนกันนะคะ ครูดาวนะคะขอเลือกกล่องอันนี้นะคะ กล่องที่ครูดาวเลือกมาทำกิจกรรมกล่องวิเศษอันนี้ก็คือกล่องใส่กระดาษ A4 นะคะ โดยที่กล่องอันนี้นะคะจะมีฝาปิดพร้อมแล้วเห็นไหมคะ แต่ถ้าเด็กๆคนใดนะคะเลือกกล่องแบบนี้หรือจะเป็นกล่องลังเบียร์ ก็ไม่เป็นไรนะคะเห็นไหมคะ เอาตามที่เด็กๆถนัดเลยนะคะอันดับแรกครูดาวจะเอาฝากล่องออกก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะครูดาวจะใช้ กระดาษห่อของขวัญค่ะในการห่อกล่องนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ครูดาวจะแกะกระดาษห่อของขวัญอันนี้นะคะ ถ้าเด็กๆคนใดไม่มีกระดาษห่อของขวัญสามารถใช้กระดาษสี กระดาษเหลือใช้กระดาษหนังสือพิมพ์กระดาษนิตยสารได้หมดเลยนะคะไม่จำกัดว่าจะใช้กระดาษอันไหนห่อนะคะ เอาตามที่เด็กๆสะดวกเลยนะคะ คราวนี้ของครูดาวนะคะครูดาวสะดวกกระดาษ ห่อของขวัญนะคะ นี้เราก็จะมาเริ่มห่อนะคะ ห่อกล่องกันเลยค่ะ แล้วก็ เราจะห่อกล่องด้วย3สิ่งนี้ค่ะ เด็กๆไม่จำเป็นจะต้องเตรียมทั้ง3สิ่งนี้นะคะนี่คือกาวลาเท็กซ์ค่ะ เทปใส เทปกาวสองหน้าเอาที่เด็กๆถนัดเลยนะคะหรือว่าเด็กๆจะใช้3สิ่งนี้ก็ได้เลยนะคะไม่ว่ากันค่ะแต่ครูดาวขอใช้ นี่ค่ะ กาวสองหน้าก่อนไม่ต้องจำเป็นต้องห่อเหมือนครูดาวก็ได้นะคะ เด็กๆอยากห่อแนวไหนสไตล์ไหนรูปร่างมาเป็นแบบไหน โอ้แล้วแต่เด็กๆเลยนะคะ เอาตามความสามารถตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยค่ะ เราจะเริ่มห่อแล้วนะคะ กันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะแปะเทปกาวสองหน้านะคะแปะตามมุม แล้วก็เอากระดาษค่อยๆติดลงไป เด็กๆคนไหนที่ใช้เป็นกาวลาเท็กซ์นะคะเด็กๆก็ ทากาวลาเท็กซ์นะคะทากาวลาเท็กซ์ตามมุมกล่องนะคะแล้วก็ค่อยๆใช้กระดาษ ที่เด็กๆเตรียมห่อนะคะค่อยๆแปะมันลงไปนะคะ นี่นะคะครูดาวก็จะเริ่มห่อตามมุมก่อนนะคะ ถ้าใครใช้กาวสองหน้าเหมือนครูดาวก็ค่อยๆแปะนะคะ แปะเสร็จแล้วก็รีดๆมันนะคะให้มันเรียบๆเห็นไหมคะ ครูดาวแปะได้ด้านหนึ่งแล้ว ก็เหลือข้างล่างนะคะข้างล่างต่อเราแปะข้างล่างต่อกัน เด็กๆคนใดนะคะที่จะต้องใช้กรรไกรในการตัด แบบนี้นะคะตัดเทปกาวสองหน้าก็ขอให้ควรระมัดระวังด้วยนะคะในการตัด นี่ครูดาวเสร็จ ไปด้านหนึ่งแล้ว นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาห่อด้านข้างกันนะคะ ก่อนห่อด้านข้างนะคะมันจะกระดาษมันจะนูนขึ้นมาให้เด็กๆห่อด้านหลังตูดของกล่องก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆคนใดไม่ห่อก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าข้างหลังตูดเนี่ยหรือว่า ก้น ของลังเห็นไหมคะตรงนี้ ช่วงนี้นะคะ มันจะเรียบอยู่แล้วใช่ไหมคะเด็กๆไม่จำเป็นต้องห่อก็ได้นะคะไม่ต้องทำตามครูดาวก็ได้เอาแค่ส่วนข้างหน้าและข้างๆและก็ข้างหน้าที่เอาไว้เปิดกล่องก็ได้ค่ะ ครูดาวขอห่อให้ดูก่อนนะคะว่า เวลาห่อแล้วนะคะมันก็จะออกมาทำนองนี้ นี่นะคะคือ ข้างๆที่มันเป็นหน้ากว้างนะคะ และนี่คือโซนด้านหลัง เห็นไหมคะ คราวนี้จะเหลือโซนข้างๆ คราวนี้โซนข้างๆตรงนี้นะคะจะห่อยากนิดนึง คราวนี้กระดาษตรงนี้นะคะของครูดาวเหลือเยอะครูดาวจะพับนะคะ พับมัน รีดมันนะคะให้ตรงกับกล่อง ให้มันแปะเข้าไปตรงกล่องเลยใช่ไหมคะพอรีดตรงปุ๊บกระดาษเราจะเหลือตรงนี้ มันจะเป็นรอยใช่ไหมคะเป็นรอยแบบนี้เห็นไหม เราก็บีบมันตามรอยมันเลยนะคะ บีบตามรอย นะ บีบตามรอยอย่างนี้เลยนะคะหลังจากนั้นเราพับมันขึ้นไปค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นแนวราบ เห็นไหม ราบติดกล่องเลยคราวนี้พอเหลือฝั่งนี้ปุ๊บทำเหมือนกันค่ะ พับมันเข้าหากล่องนะคะส่วนที่มันเกินนะคะเราก็รีดให้มันเป็นกลีบนะคะ จากนั้นก็พับมันขึ้นไปค่ะ แล้วให้เด็กๆใช้ กาว ลาเท็กซ์หรือกาวสองหน้าในการแปะมันเลยนะคะหรือถ้าเด็กใช้เป็นเทปใสก็แปะข้างหน้าได้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันนะคะ นี่นะคะ แปะออกมาแล้วมันก็จะเป็นทรงนี้เห็นไหมคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ คราวนี้มันก็จะเหลืออีกฝั่งนี้ทำเหมือนฝั่งเมื่อกี้เลยค่ะ
ให้เด็กๆนำกระดาษห่อกล่องทั้ง4ด้านให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นให้เด็กๆห่อข้างบนกล่องด้วยกระดาษสีที่เด็กๆชอบนะคะ แล้วก็ตัดส่วนเกินทิ้งไปนะคะ ก็จะได้กล่องที่สมบูรณ์แบบค่ะ
หลังจากที่เด็กๆนะคะห่อกระดาษห่อของขวัญหรือกระดาษสีเหลือใช้ หรือจะเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ห่อในกล่องของเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือให้เด็กๆตกแต่งกล่องวิเศษของเด็กๆตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ ว่าเด็กๆอยากจะตกแต่งกล่องวิเศษของเด็กๆไปในรูปแบบใดนะคะ กล่องวิเศษของครูดาวนะคะ จะแปะสีไม่เหมือนกันเนื่องจากว่าครูดาวใช้ทั้งกระดาษสีที่เหลือใช้และกระดาษห่อของขวัญที่มีอยู่ในบ้านครูดาวแล้วนะคะ ก็เลยมาใช้เป็นแบบนี้ นี่คือกล่องวิเศษของครูดาว สำหรับสัปดาห์นี้นะคะครูดาวก็ทำผลิตกล่องวิเศษเสร็จแล้ว ในสัปดาห์ต่อไปเราค่อยพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมนะคะ เด็กๆคนไหนที่ทำกล่องวิเศษเสร็จแล้ว อย่าลืมใส่ผลงานแล้วนำมาส่งคุณครูประจำชั้น ช่วงเปิดเทอมด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ บ๊ายบายค่ะ